มาบ้านพักตากอากาศรอบเนี้ย ลูกพรุนตรงนู้น ร่วงเกือบหมดแล้ว เมื่อประมาณสัก3สัปดาห์ที่แล้วเนาะที่จุมาบ้านพักตากอากาศอะลูกพรุนต้นนี้นางยังไม่สุกแต่ดกมากเป็นก้อนๆแบบนี้เลยอะ แต่มาวันนี้นางสุกหล่นจนจะหมดต้นแล้วอะทุกคนดีนะเพื่อนบ้านนะเขามาเก็บไปได้ประมาณ2ถัง เนี่ย เหลือไว้ให้จุประมาณถังนึงแหละเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะพามาเก็บลูกพรุนจ้ะ ทุกคนเดี๋ยวพามาเก็บลูกพรุนกัน นี่ เนี่ยจะต้องปีนเก็บตรงนี้แหละ เพราะว่ามันหล่นเกือบจะหมดต้นแล้วอะมันสุกแล้ว ฮึบ โอ้โห ชันน่าดูเลยตรงเนี้ยอย่างนี้ นี่ไง ยังไม่เน่าเห็นไหมอันนี้เพิ่งหล่น นี่ โอ้โหเยอะเลย อยู่บนกิ่งไม้ก็มี อันนี้เน่าแล้ว เดี๋ยวจะเขย่าต้นมันให้มันหล่น อันนี้เสียบอยู่กิ่งไม้ เป็นรูเลยอะ โอ้ยหมาก็เห่า คือ เพื่อนบ้านเขามีหมา นางจำไม่ได้เมื่อกี้ไปทักทายนางแล้ว มุดอยู่ตรงรั้วไงมีรั้วกั้นนางมองไม่เห็นนางเห่าใหญ่เลย นี่ไง <laughs> เห่ากันทำไมเมื่อกี้เรายังเล่นกันอยู่เลย ตรงนี้เน่าเต็มเลยอะ ดูดิ เน่าเต็มไปหมดเลย เก็บไปเรื่อยๆอันไหนที่ไม่เน่า อย่างนี้นี่เน่าหมดเลยเนี่ย ตกลงมาก็ แบ่งพวกเขากินด้วยเนาะ <laughs> สัตว์บางชนิดเขาก็มากิน กระลงกระลอกกระตงกระต่ายอะไรนะ นั่นแหละ ตรงนี้อยู่หลายลูกเลยอะ มากองกันอยู่ที่เดียว โอ้โห มันตกมามันไหลมากองกันอยู่ตรงเนี้ย นกเยอะมากเลยทุกคน บนท้องฟ้านั่นน่ะ เขากำลังจะย้ายที่อยู่ไปทางใต้เนาะหนีหนาว หนีหิมะไปทางใต้ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ เขย่าต้นแล้วก็ให้มันหล่นลงมาสวยมากเลยอ่ะดู เต่งๆเลยอ่ะ สรุป จุเก็บได้ ประมาณนี้ นี่อีกนิดนึง มันอยู่สูงเนาะป้าแกไปหาที่ช่วยตัก มาสอยเอาอะ
เจ้าของเสียงเห่าเนี่ย นางชื่ออีตุจูว่าชอบเรียกนางผักอีตูผักอีตู <laughs> ที่เห่าเนี่ยนางอยากกินลูกพรุน แต่เจ้าของเขาไม่ให้กินไง นางก็เห่าขออยู่นั่นแหละ
โอ้โหใบเต็มเลย สรุป เราได้ครึ่งถัง
อากาศเย็นจ้ะทุกคนก็ต้องก่อไฟซาวน่า ซาวน่าอุ่นๆกันก่อนกลับค่ะวันนี้
อุ่นๆจากซาวน่าแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันจ้ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ